สวัสดีครับเช้านี้นะครับพามาดูดอกไม้นะครับอันนี้เป็นดอกพุดซ้อนนะครับ นี่ครับ สวยนะครับลำเนี่ยยาวๆเลยครับตรงนี้ อันนี้กำลังจะเกิดกำลังจะบานนะครับ ดอกตุ่มๆครับสวยๆนะครับ เนี่ยมีต้นเดียวนะครับเนี่ย ต้นเดียวนะครับนี่ครับต้นเดียว ครับ แต่ว่าดอกมานี่สวยนะครับนี่เลยครับ ดูกัน อันนี้ร่วงแล้วครับนี่ครับกำลังจะขึ้นใหม่ครับ เนี่ยกับดอกนี้ครับ นี่เลย นี่ต้นเดียวนะครับขึ้นมาเนี่ยขึ้น แล้วก็ตรงนี้กำลังแตกยอดออกมาครับ กำลังจะแตกยอดออกมา สวยนะครับนี่ ดอกพุดซ้อนนะครับสวยมากครับ ใบก็ใหญ่ๆครับใบใหญ่มากๆครับเนี่ย ใบใหญ่แข็งๆนะครับนี่แข็งๆนะครับ เนี่ยจะต่างกับ ดอกพุดธรรมดาที่เขาเอาไปร้อยพวงมาลัยนะครับ แต่นี่จะสวยนะครับดูครับนี่ดอกครับ เนี่ย สวยนะครับดอกใหญ่มาก เขาบอกว่าจะมีกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวเราดมดูก่อน ยังไม่มีกลิ่นนะครับ นะครับสวยนะครับ นี่ต้นเดียวนะครับเนี่ยต้นเดียวแต่ว่าสวยจริง ยอมรับว่าดอกพุดซ้อนนี่สวยมากมาเห็นเนี่ยตอนเช้านี่โอ้บรรยากาศดีๆครับตอนเช้าฝนลงมานิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้หยุดไปแล้วนะครับวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะครับ น่าขึ้นไหว้พระนะครับ สวยๆนะครับดอกพุดซ้อนนะครับผม